สวัสดีครับ อยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดู <laughs> ท่อสูบน้ำครับ ดูครับ ตัวนี้ใหญ่ที่สุดในอู่ครับ ดูครับ เนี่ยเขาว่าท่านปลุกเสก ให้ทายราคานะครับ ให้ทายราคากันเข้ามานะครับ ตัวแค่นี้นะครับ ขายดีมากครับ คิดได้ยังไงครับเนี่ย ดูครับ ไม่ธรรมดานะครับ ใหญ่มากเลยครับ น่าจะประมาณ50 นิ้วครับ 50 นิ้ว ดูครับ ดู
เครื่องสูงเอานะ
โคตรน่ารักเลยครับ
เอาไปสูบอะไร
สู้ได้ มันอ้อไก่เหมือนกันเลย คนก็มาเฮ็ดก็เอา ซื้อไปไล่ตัวแล้ว
น่ารักมากเลย กดอีดกดอีดเลย
รู้ไหมราคาเท่าไหร่ หมื่นกว่า
คำว่าเทียม
หมื่นกว่า
อะไรเขาที่ในตู้เป้าธรรมดา
หมื่นกว่าอีหลี
เครื่องมันไม่น่าติดหรอก
โอ้
ขายดีด้วยนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ หมื่นเท่าไหร่ป๋า
ฮะ
หมื่นเท่าไหร่นี่
นี่ หมื่นเท่าไหร่ 13,000 ครับ
13,000
คุณพระ
ใหญ่มากครับ
ต้องแพง
ไอ้นี่มันติดลงนานอะไรมันเขาติดในตู้เปล่าเนาะมันมุ่งไม่ไป
อันนี้ต้องขึ้นเทรลเลอร์อย่างเดียวนะครับนี่
นั่นรถสลิงเหรอ
เทรลเลอร์3 ล้อนะครับ ต้องขึ้นเทรลเลอร์อย่างเดียวครับ ไหนสลอยกให้ดูครับ อันนี้ต้อง
มันล็อกอ่ะ
ขับเคลื่อนด้วยแรงศรัทธานะครับ
ไม่ใช้นานดิแหวนติดเลยดิ
ดูครับ
ท่อกำนันไม่อยู่อ่ะนะ
บึ้นบึ้นบึ้น
ไปวิ่งไปไหนอะท่อ
ใหญ่มากครับ ท่อสูบน้ำซิ่งครับ ซิ่งไปไหนครับ ใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้าแล้วก็แปลง นี่ครับชุดข้อต่อนะครับ อันนี้เป็นบูชนะครับ ใหญ่มากครับ อันนี้ไปทำงานต้องขึ้นซาเล้งครับ มีตัวเดียวเหรอ
ตรงอยู่สายมือที่มันค่าย
เดี๋ยวครับ
ตะกร้าอะไรนะ
เดี๋ยวรอติดตามครับ
เลยไปน้อยตรงนั้นนะ
เขาจะไปซื้อมัน
เออ
ซื้อบุหรี่ซื้ออะไรมากินหน่อยไก่ยงไก่ย่าง
เออ
พี่ตลอดมา
เทสเครื่อง
ไอ้ตรงเนี้ยทิศเลยนะเซ
เขาบอกว่าพุ่งไกลถึง4 เมตรนะครับเดี๋ยวจะสมคำล่ำลือครับรอเช็คเครื่องก่อนนะครับ
นั่นแหละ
เป็นปั๊มหลอดใช่ไหม
เออนั่นแหละ แต่มันมีหัวเดียวนั่นแหละ
โอ้โหไกล4 เมตรนี่ไม่ธรรมดาเลย
ที่เรา
เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ดูตัวนี้ของเรา เดี๋ยวรอติดเครื่อง มันสุดมาก เรียบร้อย
ยูฮูยูฮู แรง
6 สูบครับ6 สูบ
เดียนพี่
ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นี่กี่แรงครับ
307
37
37ตัวนี้1,000 กว่านะครับนี่ ไม่ราคาเครื่องเพราะว่าราคาเครื่อง1,000ครับ เดี๋ยวมาเจอแรงม้าตัวนี้บ้างครับ
เครื่องเนี่ยขอให้มา
ตัวนี้พี่ให้กี่แรงเนี่ย
2 แรงครึ่งมั้ง
2 แรงครึ่ง
ขบู 3,500 แต่ว่าขบูนี่ยังไม่ได้เปลี่ยน
อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังตัวนี้ก่อน
ซื้อมาแล้วแต่ยังไม่เปลี่ยน
มาฟังตัวนี้ก่อนมันจะเป็นยังไงครับ ผมแบบภูมิใจนำเสนอตัวนี้มากกว่าครับ ดูครับ
ลูกพี่บอกเมื่อกี้ต่อให้นะ
นี่เราเปรียบเทียบกับขวดน้ำมัน2 ทีแล้วกันนะครับไซส์เขาครับ มินิครับมินิ ราคานี่ลองจักเลยนะครับตัวนี้
นี่มันจะต้อง
เดี๋ยวเราจะมาพร้อมปลุกเสกกันนะครับ ช่างสิทธิ์จัดให้ครับ
ยังไม่ได้ขบูแต่งลงนะเนี่ย นี่ขบูเดิมอยู่
อันนี้ขบูแต่งอีก
ขบูแต่ง
เอาจัดสุด
เวเบอร์ 3,500 มั้ง
เนี่ยเหรอ
เวเบอร์
เวเบอร์เนี่ย
เวเบอร์ มันอยู่ในเครื่องตัวไหนพี่
เป็นของเครื่องเรือ
เฉพาะเครื่องเรือ
เครื่องเรือกับเครื่องพวกเครื่องรถ ปะ ไหนเจ้าของท่อมาแล้ว
3,500 ครับ
ลูกพี่
เป็นเวเบอร์ไง
อืม
นี่ใช่ไหม
ที่ใส่เรือบังคับอะเรือบังคับวิทยุอะ
นี่กองมันใช่ไหมพี่
อ่ะดูได้ครับอูกับเครื่องนะครับ
พี่นี่มากองมันใช่ป่ะ
เครื่องซื้อมาไอ้ไม่เครื่องเราให้มา
ใช่ไหม ลูกพี่นี่มากองมันใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมกองมันเดี๋ยวมันถ้ามันนั่นมันเป็นดูดเอง
อ๋อโอเค
แต่มาดูว่าแยกมัน <laughs> ดูว่าแยกเอาแยกไม่เสียเว้ย
แจ็คตูดเหรอ
เออดีเว้ย
เอา
รอดไป
เรามีสิทธิ์ครับดูขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวออกแล้วผิด
ออกครับออก
มันออกไหนพี่
แยกต้องออกมันมีรู
อ๋อมันล้นใช่ไหม
ขากลับ
อันนี้ต้องใช้คนจับประมาณ10 คนนะครับ ถ้าสูบน้ำจากบ่อนี้อู่นี้พังแน่นอนครับ ความแรงของเขาครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเปิดสวิตช์เปล่า ไม่ดี
เมื่อกี้ก็ลองไฟอยู่นะไม่รู้ว่าน้องปิดสวิตช์หรือเปล่า
มันยังไม่ลงมั้งผิด
มาแล้ว อย่างเงี้ยครับ เหนื่อยหน่อย
อย่านะพี่อย่าให้อายอ้าวอ้าว
อุ้ยมาเว้ย
ตื่นเต้น
อ้าว
ของพ่อ
ฮะ
ของพ่อ
เหรอ
สาว แล้วของพ่อ
อ๋อ เอาเลยครับอ๋อมันเลงครับ
อะไร
ใหญ่มากเลยครับ เอาเดี๋ยวเรามาโชว์พลังครับ ช่างบอกว่าไปไกลถึง4 เมตร ท่อใหญ่มากเลยครับ เอ้า ลงเรือ ดูศักยภาพของเขาครับ
น้ำมันยังไม่ขึ้น น้ำมันทำไอกามันไม่ใช้มานาน
อ๋อติดง่ายเลย อ้าว ได้จริงครับ ไปจริงครับ สมคำล่ำลือจริงครับ โอ้ อ้าว อ้าว นะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่
นะ
เหนื่อยเหนื่อยเลย
พอแล้วพี่สุดแล้ว
แรงแรงเกิน
เจ็บสุดเลย
เบาๆนี่เบา
ก็เป็นกำไรของคนดูเลยนะครับ อันนี้ก็แปลกดีครับ ผมก็ไม่เคยเจอครับ พอแล้ว
แรงแรง
ดับเลยพี่ ดับเลยก็ได้ โอ้ ตายตาหลับเลยครับ ได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็น ทำไปได้ ยอมรับ
เก่งๆคนเฮ็ดเก่งดี
ยอมรับแกจริงๆครับดูครับ โคตรเท่ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ